ภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังพื้นที่ชุมชนและผิวการจราจรลุ่มต่ำหลายแห่ง กรมชลประทานเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟและเครื่องผลักดันน้ำที่สถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิตเสริมศักยภาพการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวระหว่างลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมย่านนครรังสิตปทุมธานีว่าปัญหาหลักของปทุมธานีคือเป็นพื้นที่รองรับน้ำที่มาจาก 6 พื้นที่ทำให้น้ำเอ่อล้นคลองไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนต้องแก้ไขด้วยการปิดการรับน้ำจากพื้นที่อื่นแล้วเร่งระบายน้ำในพื้นที่ปทุมธานีให้หมดก่อนส่วนพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงคือชุมชนริมน้ำเพราะได้รับผลกระทบมากที่สุด
น้ำในตัวปทุมธานีเขาเองเนี่ยเขาพอบริหารจัดการได้แม้ว่าจะมีฝนตกบ้างแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะมีการระบายน้ำเข้ามาจากพื้นที่ด้านนอกนะครับท่านนายกอบจ.ก็ได้ประสานและขอให้งดการระบายน้ำจากข้างนอกเข้ามา ในขณะเดียวกันท่านก็เร่งระบายน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้สูบเดินครบหมด ท่านได้บอกว่าในขณะนี้ก็สามารถรองรับสถานการณ์ได้แม้ว่าจะมีฝนตกอีกบ้างถ้าไม่มากนักเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรักษาสถานการณ์ได้ส่วนน้ำที่ท่วมอยู่ในบ้านเรือนประชาชนก็จะมีการใช้เครื่องสูบเล็กเนี่ยไปสูบทยอยออกมาแก้นะครับสรุปน้ำใหม่ไม่ให้เข้ามาแล้วเร่งระบายน้ำเก่าออกเจ้าพระยาไป
นายชัยวัฒน์มีคุณ ปลัดเทศบาลนครรังสิตกล่าวถึงแนวทางแก้ไขว่าได้ประสานติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มคาดว่าสถานการณ์น้ำจะกลับสู่ภาวะปกติภายใน 3 วัน
สภาพปัญหาเนี่ยก็คือว่าเครื่องเนี่ยใช้ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งผู้บริหารระดับสูงท่านก็ได้คุยกับทั้งทางท่านรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องแล้ว ที่เราคาดหวังว่าถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ลงมาตกซ้ำแล้วหนักนี่นะ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาจริงๆโดยสภาพเนี่ยก็ประมาณอีก3 วันน่าจะเห็น
นายประเสริฐชัยดวงศรีและนายอภิสิทธิ์เพิ่มพูนประชาชนในพื้นที่กล่าวว่าสถานการณ์น้ำขณะนี้ยังถือว่าน้อยกว่าปี 2554 ซึ่งเกิดจากฝนตกติดต่อกันหลายวันอย่างไรก็ตามคนในชุมชนได้เตรียมพร้อมขนสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยแล้วหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีก
คือประธานชุมชนน่ะของผมนะเขาบอกว่าถ้ารับน้ำไม่ไหว เราต้องเอาของหรือต่อโต๊ะหรือต่อไม้ไผ่ขึ้นที่สูง คือป้องกันไว้ก่อนถือว่าไงก็ถ้าตกวันนี้อีกวันหนึ่งคือเราต้องทำใจว่ามันท่วมแน่
สิ่งที่อยากได้คือข้าวน้ำอาหารอะไรเงี้ยคือช่วยชาวบ้านแหละมีอีกหลายร้อยชีวิตที่ว่ามันลำบากอ่ะโดนน้ำแล้วครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า ขณะนี้กรมชลประทานได้เดินเครื่องสูบน้ำ 15 เครื่อง เพื่อระบายน้ำจากคลองรังสิตออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา หากระดับน้ำในคลองลดลง จะสามารถระบายน้ำออกจากชุมชนได้
ตอนนี้ขอให้น้ำในนี้ลด น้ำในหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมดในผิวการจราจร เราก็จะผลักดันลงคลองรังสิตขอกรุณาอย่าเพิ่งเติม แต่ถ้าฝนเติมมาก็ไม่เป็นไรพอรับอยู่
ส่วนการช่วยเหลือนั้นประชาชนสามารถเดินทางมาติดต่อได้ที่ศูนย์บัญชาการน้ำท่วมเทศบาลนครรังสิตบริเวณสะพานแดงเพื่อขอรับถุงบรรจุทรายไปทำคันป้องกันน้ำเข้าบ้านได้รวมถึงแจ้งขอความช่วยเหลือต่างๆจากเจ้าหน้าที่กรณีที่ไม่สามารถเดินทางมาได้สามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code Google Form ผ่านทางไลน์ผู้นำชุมชนหรืออสม.ได้โดยจะมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงตามการร้องขอด้วยปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน